มอบเพลงนี้นะครับให้กับคนที่ต้องการกำลังใจเนาะที่จากบ้านซองห้องหอไปเฮ็ดงานกรุงเทพเมืองไกลพี่น้องทีมงานประธานฮ่างขอมอบกำลังใจให้นะครับผม
ฝนถิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษาน้ำหน้า เหือดหายปลาคนดินตายควายบากตูเกี่ยวเอื้องเฟืองแห้ง นกแจนแว้นห้องห้อยหน้าตามของส่งข่าวฝนแรง ตกไก่ละน้องานแต่ง นากะแลงเงินแห่งกระเป๋า มันอุกอังเอาเขาอยู่เล่าเหลือน้อยร้อยรอ ทกส เพิ่นมาย่อขอคืนเงินเก่า อยู่บ้านบ่ได้ไปหาทำงานมาใส่หนี้เขา ค่าดองคือต่อขายเขาเลยบ่สมเว้านำเจ้าจังน้อย กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บาอำลานารังรถแล่นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจ ลอย บ่ฮู้มื้อใดสิได้คืนมาหาคนที่คอยชีวิตบ่มีสิถอยคือจอกแน่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหา ทางข้างหน้าจากเป็นจังใด แม่นได้คือเว้า สิเฝ้าคืนมาตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้ดีดังที่ ฝัน
มีการนะครับส่วนเพลงน้องออโต้นะครับจะปล่อยในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับสีโคตรตะบองนะครับเวลาเก้านาฬิกาไปฟังกันนี้เด้อพี่น้องเด้อสำบายดี